แนวโน้มสถานการณ์การเมืองต่างๆนะครับหลังจากกรณีที่มีการ ดำเนินการนะครับพรรคก้าวไกลข้อหาล้มล้างการปกครองนะครับสถานการณ์วันนี้เป็นสถานการณ์ที่เริ่มเห็นร่องรอยว่าการเล่นงานพรรคก้าวไกลด้วยเรื่องล้มล้างการปกครองนั้นเป็นขบวนการที่ลึกๆแล้วนะครับมีความต้องการจะล้างบางนะครับไม่ใช่แค่พิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่อาจจะหมายถึงการล้างบางพรรคก้าวไกลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของสส44 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหาว่าสสหรือพรรคก้าวไกลทั้งหมดนั้นกลายเป็นกลุ่มล้มล้างการปกครองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกับไม่ว่าจะเป็นนะครับความเคลื่อนไหวที่จะนำไปสู่การข่มขู่ว่าสสก้าวไกลทั้งหมด151 คนอาจจะมีความผิดนะครับในเรื่องของการหาเสียงนะครับด้วยกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสถานการณ์เข้มข้นหรือว่าแม้กระทั่งนะครับการเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์นะครับที่กลุ่มผู้มีอำนาจนั้นเดินหน้า จัดหนักพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องนะครับและหลายเรื่องที่จะจัดหนักนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งคาบลูกคาบดอกกับเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับแม้กระทั่งสสใหม่อย่างสสแบงค์สุพนัทนะครับก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคใหญ่ฝั่งรัฐบาลนั้นออกมาเล่นประเด็นนะครับที่น่ารังเกียจนะครับนั่นก็คืออ้างว่าสสแบงค์ในสมัยที่ยังอยู่ในช่วงเวลาของการต้องเกณฑ์ทหารอยู่นั้นสสแบงค์หลุดพ้นจากการเกณฑ์ทหารนะครับมาเพราะเป็น LGBTQ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางฝั่งผู้สนับสนุนรัฐบาลนั้นเขาเล่นกันนะครับในสภาพสังคมที่เราเดินหน้านะครับสู่ การเคารพความหลากหลายทางเพศนะครับหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยเองนะครับออกมาผลักดันผลกระแสสิ่งที่พรรคก้าวไกลสร้างเอาไว้เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับผู้สนับสนุนฝั่งรัฐบาลนั้นเริ่มงัดเรื่องนี้ออกมาชกใต้เข็มขัดสส พรรคก้าวไกลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสสซึ่งถือว่าเป็นสสขวัญใจประชาชนหน้าใหม่อย่างสสแบงค์อย่างไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้เราจะเห็นกระบวนการการเมืองแบบนี้หรือแม้กระทั่งล่าสุดเองนะครับคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณก็ถูกกองทัพแจ้งความดำเนินคดีเรื่องสด43ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นต้องถือว่าพรรคก้าวไกลตอนนี้โดนมรสุมของผู้มีอำนาจรุมล้อมจากทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจในฝั่งกองทัพซึ่งก็เป็นลูกน้องของผู้มีอำนาจที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะกองทัพวันนี้อยู่ภายใต้คุณสุทินคลังแสงซึ่งก็เป็นลูกน้องคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งก็เป็นลูกน้องของคุณแพทองธารชินวัตรเพราะความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยความสัมพันธ์กับทำเนียบรัฐบาลความสัมพันธ์กับกองทัพนั้นเป็นจิ๊กซอว์สำคัญหรือไม่ที่อยู่เบื้องหลังการเล่นการเมืองนอกรูปแบบในเวลานี้เรากำลังเห็นการสนธิกำลังกันระหว่างกองทัพพรรคเพื่อไทยและทำเนียบรัฐบาลในการกำจัดพรรคก้าวไกลซึ่งถือว่าเป็น คู่แข่งและเป็นเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยต้องการจะเอาชนะให้ได้เพื่อหมุนเข็มนาฬิกาของประเทศในปี 2566 กลับไปสู่โลกในปี 2549 ซึ่งพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าตัวเองเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศตลอดกาลนะครับกระบวนการแบบนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศนี้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาที่ต้องประเมินเป็นปัญหาที่ต้อง ติดตามกันนะครับความเคลื่อนไหววันนี้เริ่มต้นที่เรื่องของพรรคก้าวไกลซึ่งหากมองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นสถานการณ์ที่พรรคก้าวไกลนั้นต้องเร่งตั้งหลักให้ได้ว่าการเกิดคดีล้มล้างการปกครองนะครับที่ทางฝั่งรัฐบาลหรือว่าฝั่งผู้มีอำนาจกลุ่มอื่นๆนั้น ลึกๆอาจจะยินดีปรีดานะครับเพราะว่าเมื่อก้าวไกลโดนข้อหาล้มล้างการปกครองก็หมายถึงความเสี่ยงที่จะนำไปสู่อันดับหนึ่งคือการยุบพรรคนะครับซึ่งก็จะมีการยื่นไปยังกกต.แล้วหลังจากนั้นกกต.ก็จะยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญและอันดับสองก็คือการ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับแกนนำพรรคก้าวไกลซึ่งอาจจะหมายถึงแค่แกนนำพรรคอนาคตใหม่นะครับหรืออาจจะหมายถึงกลุ่ม 44 สสยังไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้น2เรื่องนี้เป็นเรื่องที่2เรื่องที่ถือว่าฝั่งผู้มีอำนาจในยุคปัจจุบันได้ประโยชน์เต็มๆนะครับปัญหาของความเคลื่อนไหวในเวลานี้ก็คือเกมการเมืองทั้งหมดจะลากไปสู่สถานการณ์ของการทำลายพรรคก้าวไกลได้อย่างไรปัญหาใหญ่ของการเมืองไทยในเวลานี้นะครับก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคซึ่งได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนอย่างสูงนะครับสสใหม่150 คนจากเดิมที่ไม่มีนักการเมืองคนไหนมาก่อนเลยเป็นสิ่งที่ยังไม่มีพรรคอื่นทำได้ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าจะกำจัดพรรคก้าวไกลนะครับวิธีต้องทำให้ดีที่สุดก็คือจะต้องทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลให้ได้มากที่สุดนะครับแปลว่าบทบาทของ I.O. บทบาทของสื่อบทบาทของการทำลายล้างนอกรูปแบบจะเป็นกลไกหลักนะครับในการโจมตีพรรคก้าวไกลจากนี้ไปเพราะว่าถ้าก้าวไกลยังแบรนด์ดีก้าวไกลยังแข็งแกร่งนะครับในสายตาสังคมนะครับการทำลายก้าวไกลจะถูกสังคมต่อต้านดังนั้นหากอยากจะกำจัดพิธาหากอยากจะทำลายก้าวไกลต้องมี I.O. ต้องมีสื่อนะครับต้องมีขบวนการต่อต้านที่ทำหน้าที่ปล่อยข่าวปลอมปั่นข่าวเท็จตีฟูข่าวมั่วนะครับซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสื่อของรัฐบาลบางพรรคนะครับมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรบางคนมีความเกี่ยวข้องกับองค์คาพยพต่างๆต่อเนื่องนะครับนี่คือภาพใหญ่การเมืองในเวลานี้เพราะฉะนั้นวันนี้ภายใต้ภาพใหญ่แบบนี้นะครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องฝ่าด่านออกไปได้คือการตั้งหลักให้ได้นะครับว่าท่ามกลางมรสุมต่างๆที่ก้าวไกลจะเจอไม่ว่าจะเป็นการโจมตีสสแบงค์ด้วยเรื่องเพศสภาพ จริงเท็จหรือไม่เป็นเรื่องซึ่งไม่เป็นประเด็นเลยแต่วันนี้ผู้สนับสนุนพรรคใหญ่ของฝั่งรัฐบาลได้หยิบยกเรื่องนี้มาโจมตีสสแบงค์นะครับหรือคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณเรื่องสด43จริงเท็จหรือไม่ไม่มีใครรู้แต่วันนี้ผู้สนับสนุนทางรัฐบาลได้หยิบยกเรื่องนี้มาโจมตีคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องชกใต้เข็มขัดคุณพิธาริมเจริญรัตน์อื่นๆที่มีการ ชกใต้เข็มขัดอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องฝ่าด่านไปให้ได้หรือแม้กระทั่งคำถามต่อคดีแฟลชม็อบนะครับที่ผลการตัดสินปรากฏว่า คดีแฟลชม็อบที่ชุมนุม 40 นาทีนะครับได้รับโทษจำคุกเป็นเวลา 4 เดือนเทียบกับคดีพันธมิตรยึดสนามบินนั้น เป็นสัญญาณที่เข้มข้นแล้วนะครับว่าผู้มีอำนาจนั้นจ้องจะฟันพรรคก้าวไกลอย่างเด็ดขาดอย่างโหดเหี้ยมนะครับวันนี้สถานการณ์ล่าสุดลามไปจนถึงขั้นที่เริ่มมีการประเมินนะครับว่าคดีที่ผู้มีอำนาจเอาผิดพรรค เอาผิดกลุ่มอนาคตใหม่นะครับพิธาริมเจริญรัตน์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจากการชุมนุมแฟลชม็อบและอื่นๆนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสิทธิพิธาทำให้พิธาหมดคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนี่คือระเบิดลูกใหม่ที่ผู้มีอำนาจโยนให้พรรคก้าวไกลนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันวันนี้นะครับภายใต้ระเบิดลูกใหม่ที่ผู้มีอำนาจเริ่มเล่นประเด็นนะครับที่จะทำให้พิธาหมดคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เรื่องถัดไปหลังจากนี้ก็คือก้าวไกลจะฝ่าด่านอันนี้ไปอย่างไรนะครับคำตอบก็คือดูเหมือนว่าก้าวไกลตอนนี้ยังไม่ง่ายที่จะตั้งหลักกับเรื่องนี้นะครับถ้าดูท่าทีของก้าวไกลวันนี้แน่นอนว่ามีการพูดถึงความเชื่อมั่นของพรรคก้าวไกลว่าก้าวไกลจะไม่ถูกยุบนะครับแกนนำจะสามารถทำหน้าที่สส ในสภาต่อไปได้แต่ว่าในแง่ของการต่อสู้คดีนั้นในภาพรวมยังถือว่าเป็นเรื่องซึ่งในมุมนักวิชาการในมุมของคนที่ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองไทยโดยภาพรวมมองว่าก้าวไกลเหนื่อยนะครับโดยภาพรวมมองว่าก้าวไกลนั้นเจอมรสุมเรื่องของการยุบพรรคซึ่งดูเหมือนจะเป็นชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากรัฐธรรมนูญปี 2560 ได้ให้อำนาจกับศาลรัฐธรรมนูญเกิดตุลาการภิวัตน์ที่สามารถยุบพรรคได้ต่อให้พรรคการเมืองไม่มีการกระทำที่ผิดก็ตามเพียงเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองจะล้มล้างการปกครองศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถจะดำเนินการยุบพรรคได้หากมีการร้องขออันนี้ถือว่าเป็นอำนาจใหม่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ทำให้คนประเมินว่าก้าวไกลน่าจะรอดมรสุมเรื่องนี้ได้ยากทางสู้ของพรรคก้าวไกลนะครับก็คือสู้ผ่านคดีเช่นทนายด่างกฤษดางนุจรัตน์ที่บอกว่าจะไปฟ้องเอาผิดศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่แน่นอนว่าเรื่องนี้คนในสังคมก็มองว่าน่าจะยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเพราะว่าการเอาผิดศาลโดยที่ศาลเป็นคนพิจารณาความผิดของตัวเองนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ศาลจะพิจารณาว่าตัวเองทำผิดนะครับเพราะฉะนั้นทุกดอกที่ก้าวไกลพยายามจะสู้เพื่อทวงความเป็นธรรมนะครับคือทุกดอกที่ก้าวไกลพยายามจะรักษาเสียงของประชาชนให้เป็นไปอย่างที่ประชาชนต้องการเลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลและต้องการให้พิธาเป็นนายกนะครับความเคลื่อนไหวที่ประชาชนเลือกพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นนายกถล่มทลายนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นเส้นหนามตำใจผู้มีอำนาจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจทุกกลุ่มนั้นต้องการจะกำจัดต้องการจะกวาดล้างนะครับการประสบความสำเร็จของก้าวไกลที่แม้กระทั่งในพื้นที่ภาคใต้เองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเป็นสิ่งที่ ถ้ากำจัดก้าวไกลได้ผู้มีอำนาจเชื่อว่าคะแนนก็จะกลับมาที่ภูมิใจไทยจะกลับมาที่เพื่อไทยจะกลับมาที่พลังประชารัฐจะกลับมาที่รวมไทยสร้างชาติต่างๆนะดังนั้นโจทย์ของผู้มีอำนาจเขาชัดเจนนะครับว่าเขาต้องกำจัดก้าวไกลให้ได้เพื่อที่คะแนนมันจะได้ไหลกลับมาที่เขาการต่อสู้ของก้าวไกลมีแค่การต่อสู้ด้วยเรื่องกฎหมายนะครับไม่มีเรื่องอื่นปัญหาคือการต่อสู้ด้วยเรื่องกฎหมายนั้นคนตัดสินคือศาลนะครับซึ่ง บรรยากาศทางการเมืองทั้งหมดบทบาทของตุลาการภิวัตน์ในรอบหลายปีนะครับเรามักจะเห็นการตัดสินของศาลซึ่งไม่เป็นคุณต่อพรรคการเมืองอันดับหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่พรรคการเมืองนั้นๆนะครับ เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของฝ่ายประชาชนนะครับมันก้าวไกลตอนนี้เจอปัญหาแบบนี้แล้วตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่การเล่นงานก้าวไกลนะครับแต่ว่ามันยังเดินหน้าไปสู่การหาเรื่องที่จะตัดคุณสมบัติของพิธานะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการหาเรื่องที่จะเอาหมออ๋องออกจากตำแหน่งรองประธานสภาเพราะฉะนั้นทุกดอกทุกขบวนการที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลนะครับมันคือความเคลื่อนไหวที่มีเป้าหมายชัดเจนโดยตัวเองแล้วว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับก้าวไกลนั้นมันจะต้องถูกล้างบางให้สิ้นซากนะครับที่สภาวันนี้นะครับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพราดาปรากฏตัวที่สภาแล้วก็ปรากฏว่าทันทีที่หมออ๋องปรากฏตัวนั้นสิ่งที่ผู้สื่อข่าวถามหมออ๋องก็คือถ้าหากพรรคก้าวไกลนะครับมีอันเป็นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ลงชื่อแก้กฎหมายอาญามาตรา112ด้วยนั้นก็จะ พ้นสภาพนะครับของการเป็นผู้แทนราษฎรไปด้วยนะครับก็แปลว่าตำแหน่งรองประธานสภาของหมออ๋องซึ่งปัจจุบันได้อยู่พรรคเป็นธรรมไปเรียบร้อยแล้วนั้นก็จะหลุดไปด้วยหรือไม่นะครับวันนี้หมออ๋องตอบคำถามนักข่าวแล้วว่าถ้ามันมีการเอาผิดสสก้าวไกลที่แก้กฎหมาย112 44คนจริงหมออ๋องเป็นกรรมการพรรคผิดด้วยอย่างแน่นอนแล้วหมออ๋องนะครับโชว์ความเป็นคนมีกระดูกสันหลังยืนยันว่าตัวเองเห็นด้วยกับนโยบายก้าวไกลทั้ง300ข้อยอมรับว่าตัวเองมีส่วนในการผลักดันในการเห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112ในฐานะกรรมการพรรคจริงนะครับแล้วก็ ต่อสู้คดีไม่กลัวนะครับถ้ามีการไต่สวนเรียกพยานก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับนักข่าวถามหมออ๋องว่ากังวลไหมกับการสูญเสียตำแหน่งรองประธานสภาหมออ๋องตอบดีนะครับบอกว่าไม่กังวลแต่สิ่งที่กังวลกว่าคือ มันจะกระทบสิทธิและเสรีภาพของฝ่ายนิติบัญญัติที่มีอำนาจอื่นหรือองค์กรอื่นมาบอกว่าสสทำอะไรได้หรือไม่ได้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องที่อยากจะอยู่ในตำแหน่งนานๆแต่เป็นเรื่องของประเทศที่ ยังไม่หลุดพ้นจากอำนาจนอกรัฐธรรมนูญหรือว่าอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญนะครับนี่คือคำพูดของหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับว่าการโดนคดีนั้นไม่กังวลแต่ที่กังวลมากกว่าคืออนาคตของประเทศที่จะ ไม่หลุดออกจากวังวนของการมีอำนาจนอกระบบ แทรกแซงประเทศไทยแทรกแซงการออกนโยบายต่างๆของประเทศไทยนะครับตอนนี้มีท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับประมาณ800คนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับกับกดแชร์คลิปนี้นะครับฝากทุกท่านที่ดูอยู่นะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ถ้าดูใน Facebook นะครับก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้ใน Facebook นะครับฝากกดแชร์คลิปนี้ใน Facebook ถ้าดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ใน YouTube รวมทั้งฝากกดแชร์คลิปนี้ใน YouTube ด้วยนะครับรวมทั้งการส่งความสนับสนุนนะครับด้วยการสแกน QR Code หรือว่าธนาคารกสิกรไทย 0072977068 หรือว่ามาที่ช่อง Super Chat ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับเข้ามาที่ช่อง Super Chat นะครับซึ่งวันนี้มีผู้สนับสนุนท่านแรกและท่านเดียวคือคุณดรีมศรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับด้วยการกดไลค์นะครับก็ อย่างที่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับก็คือไปที่มุมซ้ายล่างนะครับแล้วก็จะมีรูปของนิ้วโป้งให้ท่านผู้ชมสามารถกดไลค์ได้เพราะฉะนั้นวันนี้กรณีของหมออ๋องเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับถึงการพยายามเช็คบิลแล้วก็ล้างบางพรรคก้าวไกลถึงขั้นตำแหน่งรองประธานสภาก็อาจจะได้รับผลกระทบไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าหมออ๋องมีสปิริตนะครับไม่กังวลนะครับก็บอกว่า ก้าวไกลไม่ได้ก้าวล่วงในการพิจารณาคดีแต่สิ่งที่สังคมกำลังจะเจอก็คือกระบวนการพิจารณาความยุติธรรมขององค์กรอิสระมีความยุติธรรมและเป็นไปตามจริยธรรมหรือไม่นะครับหากคำตัดสินไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นักวิชาการก็พูดว่าแบบนี้เป็นการใช้อำนาจมากเกินไปหรือไม่องค์กรต่างๆที่เกิดจากรัฐธรรมนูญปี 60 ถึงจะมีต้นกำเนิดจากรัฐธรรมนูญปี 40 ถึงเวลาก็ต้องมีการทบทวนอย่างหนักในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเมื่อองค์การเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วไม่ได้รับการประเมินอย่างตรงไปตรงมาก็ควรจะมาคุยกันถึงความจำเป็นที่จะมีองค์กรเหล่านี้ต่อไปในอนาคตนะครับการที่สสแก้ไขกฎหมายและถูกลงโทษนั้นทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติถูกดูถูกแล้วก็ตกต่ำว่าสสที่เป็นตัวแทนประชาชนไม่สามารถแก้กฎหมายได้ทุกอย่างต้องผ่านศาลก่อนเรื่องนี้ก็จะไม่เป็นไปตามหลักการของการแบ่งแยกอำนาจนะครับดังนั้นควรจะมีการจัดสมดุลอำนาจใหม่นะครับไม่เห็นด้วยที่ฝ่ายนิติบัญญัติจะเป็นเอกเทศไร้การตรวจสอบแต่ผู้ตรวจสอบกลับไม่มีอะไรตรวจสอบเขาเลยนี่คือสิ่งที่หมออ๋องนะครับปฏิพัฒน์สันติปาดาเปิดประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับทำหน้าที่ในการตรวจสอบคนอื่นเยอะไปหมดคำถามใหญ่คือใครจะเป็นคนตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญหรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระนะครับบางคนฟังประเด็นนี้อาจจะรู้สึกว่าหมออ๋องพูดแรงเกินไปนะครับแต่ว่า ใครที่มีโอกาสเรียนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็จะรู้ว่าเมื่อเกิดศาลรัฐธรรมนูญขึ้นในยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศออสเตรียนั้นมีการดีเบตกันนะครับของนักกฎหมายรัฐธรรมนูญสำคัญ2คนในยุโรปแล้วก็ในเยอรมันในออสเตรียช่วงนั้นคนที่1คือคาร์ลชมิดนะครับซึ่งเป็นนักกฎหมายและเป็นนักนิติปรัชญาที่ เห็นว่าการเกิดศาลรัฐธรรมนูญนั้นคำถามใหญ่คือใครจะเป็นคนตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญนะครับขณะที่อีกคนหนึ่งคือฮันส์เคลเซนเนี่ยเห็นว่าการตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญไม่มีความจำเป็นเพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ มีความถูกต้องอยู่แล้วตลอดเวลาเพราะฉะนั้นดีเบตเรื่องบทบาทศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีมาตลอดนะครับในการจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตอนนี้หมออ๋องนะครับก็เปิดประเด็นนี้ได้อย่างแหลมคมแล้วก็ น่าสนใจนะครับความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลอื่นๆนะครับถ้าดูตอนนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่พยายามจะทำให้พรรคนั้นทำงานทางการเมืองได้อย่างปกติต่อไปนะครับสื่อสารถึงความไม่กังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสสเท้งก็ออกมาเปิดประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารภาครัฐที่รั่วไหลนะครับว่ามีปัญหาเยอะแล้วก็ มีการเปิดประเด็นนี้ว่าการรั่วไหลของข้อมูลข่าวสารจำนวนมากเนี่ยเป็นปัญหาของระบบบริหารจัดการข้อมูลของประชาชนนะครับของภาครัฐนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องมีการนะครับแก้ไขปัญหานี้ครั้งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูเรื่องทั้งหมดนี้ครับจะเห็นว่าทางฝั่งก้าวไกลเขาก็พยายามจะโฟกัสไปที่การทำงานของเขาไม่ให้เสียสมาธิคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเองนะครับวันนี้ก็ไปที่สภานะครับก็มีนักข่าวสัมภาษณ์คุณธนาธรด้วยเหมือนกันนะครับว่าเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลนั้นถูกเช็คบิลนะครับข้อหาล้มล้างการปกครองนั้น จะทำให้คุณพิธาเสียคุณสมบัติในการเป็น แคนดิเดตนายกไปด้วยหรือเปล่านะครับคุณธนาธรก็ไม่ตอบอะไรนะครับหันมาบอกผู้สื่อข่าวว่าเรื่องนี้ให้ไปถามคุณพิธาเองว่าเขาจะเสียคุณสมบัติในการเป็นนายกหรือไม่นะครับนี่ก็คือคำตอบ ของคุณธนาธรต่อเรื่องนี้นะครับ เรื่องของพรรคก้าวไกลวันนี้มันเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยเพราะว่าพรรคก้าวไกลนะครับเขาโดนลงโทษเนื่องจากการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับบังเอิญตอนนี้ประเทศเราเนี่ยปัญหากฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ย มันก็กลับมาเป็นประเด็นใหม่นะครับเพราะว่าคนที่โดนคดี 112 ก็ยังมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลายคนในการโดน คดี 112 นั้นศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะครับด้วยเหตุผลต่างๆกันนะครับคนที่รณรงค์ให้มีการยกเลิกกฎหมาย 112 เมื่อติดคุกไปแล้วนะครับสถานภาพต่างๆยิ่ง หนักขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นล่าสุดคุณบุ้งนะครับซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่มีจุดยืนในการเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยนะครับก็เข้าคุกไปนะครับถูกถอนประกันนะครับด้วยเหตุต่างๆนานานะครับล่าสุดเนี่ยนะครับคุณบุ้งเนติพรนักกิจกรรมกลุ่มทะลุวังซึ่งเป็นกลุ่มที่เห็นด้วยกับการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ และไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวเองรอบนี้นะครับก็มีการอดอาหารและอดน้ำประท้วงเข้าสู่วันที่ 11 นะครับศูนย์ทนายเขาบอกว่าอาการของคุณบุ้งตอนนี้เกิดภาวะตับอักเสบเกิดภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับอ่อนแรงเดินเองไม่ได้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยคุณบุ้งนอนฟุบกับโต๊ะระหว่างรอทนายความทนายพบกับคุณบุ้งได้เพียง10 นาทีเพราะว่าอ่อนเพลียมากต้องกลับเข้าเรือนจำไปก่อนนะครับมีเพื่อนผู้ต้องขัง ช่วยพยุงตลอดเวลาถึง 2-3 คนปัสสาวะมีสีแดงส้มปัสสาวะออกน้อยมากแล้วก็อาการปัสสาวะอักเสบของคุณบุ้งนะครับเว็บไซต์ของศูนย์ทนายบอกว่าอาการรุนแรงนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เริ่มมีอาการตับอักเสบมีอาการปวดท้องนอนราบไม่ได้มีภาวะกรดไหลย้อนต้องใช้วิธีนั่งฟุบเพื่อนอนแทนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับมีอาการ อาเจียนควบคู่กันไปด้วยแต่คุณบุ้งนะครับก็ศูนย์ทนายยังย้ำว่าขอเรียกร้อง2ข้อในการอดข้าวอดน้ำประท้วงก็คือ1ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับและ2คือต้องไม่ให้มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีกแล้วก็มีการฝากข้อความไว้ว่าคุณบุ้งนะครับบอกว่าหากตัวเองตายก็ขอให้เอาศพไปทิ้งไว้ที่หน้าศาลไม่เสียดายศพตัวเองหรือการสูญเสียชีวิตที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งว่าปัญหา112ในบ้านเราก็ยังเป็นปัญหาที่รุนแรงนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่หากพรรคการเมืองไม่แก้ไขนะครับก็ไม่มีใครสามารถจะแก้ไขเรื่องนี้ได้แล้วก็เมื่อพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นพรรคที่มีแนวทางในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับได้ถูกศาลตัดสินไปแล้วว่าการแก้ไขกฎหมายอาญา 112 นั้นเป็นเรื่องเดียวกันล้มล้างการปกครองนะครับเช่นเดียวกับ การเป็นนายประกันให้กับเหยื่อ 112 ก็เป็นเรื่องเดียวกับการล้มล้างการปกครองก็แปลว่าหลังจากนี้นะครับ พรรคก้าวไกลในการขยับเป็นนายประกันนะครับหรือว่าในการขยับเป็น คนที่จะผลักดันการแก้ไขกฎหมายก็คงจะมีความยากลำบากมากขึ้นไปอีกแม้กระทั่งการที่สสจะเป็นนายประกันนั้นก็คงจะ ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปดังนั้นก็เป็นปัญหานะครับของ ภาคประชาชนที่จะต้องทำเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องด้วยเหมือนกันนะครับฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับท่านที่อยู่ตอนนี้นะครับมีราวๆ 1,000 คนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้กดแชร์คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับถ้ามาดูที่ YouTube SiroteTalk ก็กดตรงนิ้วโป้งนะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมทั้งกดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk ด้วยนะครับส่วนการสนับสนุนใน Super Chat นะครับก็สนับสนุนได้นะครับด้วยการเข้ามาที่ช่องแชทของ YouTube SiroteTalk นะครับแล้วก็ กดความสนับสนุนเข้ามานะครับทางช่อง Super Chat กันนะครับกรณีของคุณบุ้งเนี่ยนะครับต้องจับตามองกันต่อไปว่าคุณบุ้งจะจบด้วยการเสียชีวิตหรือไม่นะครับ ส่วนการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความเคลื่อนไหวของฝ่ายภาคประชาชนนะครับกลุ่มที่เขาทำเรื่องแก้ไขกฎหมาย 112 ตอนนี้เขาก็มีการจัดกิจกรรมนะครับหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับมีการล่ารายชื่อประชาชนด้วยหลายจุดนะครับแล้วก็วันที่ 11 ก็จะไปรวมตัวที่หน้าสภานะครับในวันที่ 11 ลานประชาชนหน้าสภาเวลา 4 โมงเย็นนะครับชวนประชาชนที่ถูกดำเนินคดีด้วยเรื่อง 112 มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็น่าจะหมายถึงการชวนประชาชนที่อาจจะไม่ได้ถูกคดีแต่ว่ามีความห่วงนะครับมีความเห็นใจนะครับมีความต้องการจะ ให้ประเทศไทยปลดล็อกออกจากกฎหมายอาญามาตรา 112 มาร่วมกันแสดงออกด้วยนะครับเขามีการล่ารายชื่อกันเรื่อยๆด้วยนะครับไปที่เพจของ iLaw หรือว่า เว็บไซต์ต่างๆของประชาไทยก็ได้หรือไปที่เพจที่มีชื่อว่า Thumb Right ก็ได้นะครับตอน 5 โมงคือเมื่อวานนี้ 20:20 ก็รายชื่อผู้สนับสนุนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 11,594 คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะมีผู้ร่วมลงชื่อสนับสนุนอีกมากน้อยขนาดไหนเพราะต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้ทางฝั่งรัฐบาลเองก็สกัดนะครับไม่ให้ประชาชนที่รณรงค์นิรโทษกรรมนะครับเหยื่อ 112 ได้แสดงออกนะครับเมื่อวานนี้ประชาชนกลุ่มที่ไปชุมนุมก็ถูกรัฐบาลขัดขวางนะครับพยายามจะเข้าไปที่พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ว่าก็มีการห้ามแล้วล่าสุดตอนนี้บริเวณทำเนียบรัฐบาลนั้นก็สั่งห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นการแสดงออกของประชาชนก็ อาจจะมีความยากลำบากมากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับกฎหมาย 112 หรือว่าจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขกันนะครับ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับวันก่อนนะครับ2 กุมภาพันธ์ก็มีการแสดงนะครับมีการแสดงความเห็นนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าการนิรโทษกรรมเหยื่อ 112 คือการคืนความยุติธรรมนะครับซึ่งตอนนี้ พรรคการเมืองเดียวที่พูดเรื่องนี้คือพรรคก้าวไกลนะครับโดนข้อหาล้มล้างการปกครองแล้วก็อาจจะเป็นชนวนในการยุบพรรคนะครับเพราะฉะนั้นพรรคอื่นไม่มีแล้วนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ยากมากขึ้นแล้วว่า ภาคประชาชนจะต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวหรือเปล่านะครับสำหรับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับแล้วก็คุณบุ้งนั้น ชีวิตของคุณบุ้งจะเป็นอย่างไรนะครับในสถานการณ์ที่การแก้ 112 นั้น กลายเป็นเรื่องล้มล้างการปกครองนะครับแต่ว่าเรื่องของการล้มล้างการปกครองจากการแก้ 112 เนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องซึ่งประหลาดนะครับเพราะว่าขณะที่พรรคก้าวไกลต้องการแก้ 112 และถูกกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองส่วนพรรคเพื่อไทยนะครับ ประกาศว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ 112 เลยนะครับทั้งที่คนของพรรคเพื่อไทยเองหลายคนนะครับก็เคยเป็นคนที่ กระทำอาชญากรรมต่อรัฐนะครับนั่นก็คือ ร่วมเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีบทบาทในการจับอาวุธสู้รบกับเจ้าหน้าที่รัฐไทยจำนวนมากนั่นคือใช้กำลังนะครับสู้กับรัฐนะครับสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพราะฉะนั้นก็เป็นคนที่มีความผิดร้ายแรงแต่ว่าสังคมไทยนะครับได้มีการนิรโทษกรรมคนเหล่านี้จนหลายคนที่ ปัจจุบันเป็นนักการเมืองในพรรคเพื่อไทยเป็นรองนายกหรือเป็นรัฐมนตรีหลายคนเคยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับถ้าตอนนั้นมีการเอาผิดทุกคนที่เคยเป็นคอมมิวนิสต์เคยเข้าป่าเคยจับอาวุธนะครับยิงเจ้าหน้าที่รัฐยิงทหารยิงตำรวจแม้กระทั่งยิงชาวบ้านคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับหลายคนคงไม่สามารถเป็นสส พรรคเพื่อไทยหรือว่าหลายคนคงไม่สามารถเป็นรองนายกหรือว่าสายคนคงไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้นะครับดังนั้นเมื่อคนเหล่านี้เป็นคนที่เคยโดนนะครับคดีคอมมิวนิสต์นะครับแต่ได้รับนิรโทษกรรมจนสามารถจะใช้ชีวิตแบบปกติเป็นรองนายกได้ทำไมคนเหล่านี้พอเป็นนักการเมืองเองกลับต่อต้านการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับนี่คือเรื่องที่เป็นคำถามเชิงจริยธรรมนะครับสำหรับนักการเมืองที่เคยเข้าป่าแล้วก็โดนข้อหาคอมมิวนิสต์นะครับพื้นฐานของขบวนการคอมมิวนิสต์คือการล้มล้างสถาบันนะครับ ขบวนการคอมมิวนิสต์คือการล้มล้างสถาบันนะครับเพราะนักการเมืองที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลตอนนี้หลายคนเคยเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งประกาศตัวล้มล้างสถาบันแต่ปัจจุบันนะครับได้รับการนิรโทษกรรมนะครับจนสามารถเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีได้คำถามคือแล้วทำไมพอมีคนรุ่นหลังที่โดนคดี112โดยที่เขาไม่เคยจับอาวุธเพื่อล้มล้างสถาบันเท่ากับนักการเมืองในรัฐบาลตอนนี้เลยเนี่ยเขากลับไม่ได้รับโอกาสในการนิรโทษกรรมนะครับนี่คือคำถามที่